ใครที่เป็นสาวกรถสีขาว ที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะแต่งรถแนวไหนดี ต้องดูคลิปนี้นะครับ ไม่ควรพลาด ถ้าไม่ได้ดูถือว่าพลาดอย่างแรง ครับผม กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องของ SaleNottMitsu อีกแล้วนะครับ วันนี้น็อตนำรถมาให้ดูถึง สี่ คันในคลิปเดียวกันเลยนะครับ แต่ สี่ คันนี้ต้องขออภัยชาวแฟนๆสีอื่นด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่สีขาวอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับปาเจโร่รวมรุ่นสีขาว แต่สีขาวในที่นี้ไม่ได้ตกแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตกแต่ง สี่ แบบ สี่ สไตล์ ทุกคันที่นำมารีวิวไม่เหมือนกันสักคันหนึ่งเลยนะครับ และคลิปนี้ได้ถ่ายไว้ในวันเดียวกันเวลาเดียวกันเลยนะครับ แต่น็อตเพิ่งไม่ได้ทำคลิปให้ ก็คือวันนั้นได้ส่งมอบรถอย่างเงี้ยครับ ในจำนวน สี่ คันก็คือโชว์รูมสุนทรมอเตอร์ทำการส่งรถโอ้เยอะมากเลยครับ วันนั้นน็อตเลยได้ทำการบันทึกคลิปไว้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยจะบอกอย่างนี้ครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้น็อตด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดโทรหาน็อตที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยผมจะบอกว่าผมทำคลิปมาโอ้โหคันเนี้ยตั้งแต่ที่ทำคลิปมา ใครดูคลิปเนี้ยถือว่าคุ้มสุดเลยครับ พูดแล้วเราก็อยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยไอ้รถที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยเราจะพาไปดูทุกคัน สี่ แบบ สี่ สไตล์นะครับ ว่าแล้วเราก็ไปกันเลยครับผม ไปกันเลย ไป โอเคครับทุกคนเราก็อยู่กันที่เจ้าคันที่หนึ่งนะ คันนี้เป็นผมนับเป็นคันที่หนึ่งแล้วกัน คันนี้ตกแต่งด้วยชุดแต่ง Ultimate นะครับ เป็นรถรุ่น Elite Edition นะ มีการทำสีที่เสา A ที่หูกระจกและที่มือจับเปิดประตูเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อ่ากระจังหน้าสีดำอันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว โลโก้ฝากระโปรงก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะ อ่า เราก็จะมีคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อนี่ไง อ่า เห็นไหมคิ้วล้อ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านหน้านะครับ ที่ติดเพิ่มเข้าไปนะ เพราะเป็นชุดตกแต่ง Ultimate แท้ของ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าตัวนี้ล้อดำนะครับคิ้วล้อด้านข้างนะแล้วก็ชุดแต่ง Ultimate นะครับที่ชายกันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซตเลยนะเป็นหน้าหลังมีปลายท่อแล้วก็มีคิ้วล้อด้านข้างนะครับนี่หลังคาดำอย่างนี้ก็ปกติก็เป็นดำอยู่แล้วนะแต่เนื่องด้วยคันนี้พ่นเสา A เพิ่มพ่นหูกระจกเพิ่มพ่นมือจับเพิ่มนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆ หูกระจกของเดิมเป็นโครเมียมนะครับอันนี้พ่นเป็นสีดำเรียบร้อยนะตรงเสา A ตำแหน่งนี้ปกติจะเป็นสีดำ อ่าแค่หลังคากับกับตัวของราวหลังคานะครับคันนี้ก็พ่นไปเนาะอันนี้ก็พ่นไปนะครับอ่า มือเปิดประตูนะนี่ ตำแหน่งเสานะ โอเค แล้วก็คันนี้นะครับเรียนก่อนเลยว่าเป็น Elite Edition นะเลยทำการพ่นเพิ่มเติมไม่เยอะนะครับ ชุดแต่งชายกันชนด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นของ Ultimate แบบอของแท้มิตซูนั่นแหละนะครับ แล้วก็ปลายท่อสแตนเลสตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะถ้าเป็นรุ่น Elite Edition นะครับ คันนี้เท่ในสไตล์ ไม่เยอะชุดแต่งแท้นะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ ก็ คันที่สองนี่มาแล้ว คันนี้ ก็เป็นรุ่น จี ที Premium นะครับ พ่นสีกระจังหน้าเพิ่มเติมและราวหลังคาเท่านั้นนะครับส่วนชุดแต่งนะติดหน้ากับหลังเป็น Sport Rider M นะครับคิ้วคิ้วล้อเป็นของแท้นะครับคันนี้ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันครับ Mix and Match นะครับนี่ชุดแต่ง Sport Rider M นะครับตัวนี้นะ ของเดิมกระจังหน้าเป็นสีบรอนซ์นะตัวนี้พ่นสีเป็นสีดำนะติดโลโก้ PajeroSport เข้าไปนะครับส่วนในตำแหน่งคิ้วล้อนี้นะครับลูกค้ามีความประสงค์อยากได้คิ้วล้อของแท้เป็นงานของแท้เราก็ติดเข้าไปกับชุดแต่ง Sport Rider M ได้นะครับ นี่ชุดแต่ง Sport Rider M ก็จะมีไฟนะครับ คันนี้เห็นไหมหูกระจกไม่ได้พ่นสีเพิ่มเติมนะครับตรงตำแหน่งเสา A ตรงนี้ก็ไม่มีการพ่นเพิ่มเติมนะครับเราจะไปพ่นที่ราวหลังคาเท่านั้นคันนี้พ่นราวหลังคากับกระจังหน้าอย่างเดียวเลยครับไม่ได้มีการพ่นอย่างอื่นเลยครับ อ่า ดูรวมๆก็เท่นะแต่งไม่ต้องเยอะครับคันนี้ เอาง่ายๆเลยว่าแต่งน้อยสุดแล้วล่ะไอ้ที่ผมทำทำคลิปวันนี้สี่คันคันนี้แต่งน้อยสุดแล้วครับ เห็นไหมมีทั้ง ทำสีสองจุดนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับแต่ไม่มีกลับข้างนะชุดแต่งไม่ใช่ Sport Rider M ชุดใหญ่นะอ่าเดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งด้านท้ายนะครับเป็นแบบท่อคู่นะครับ ชุดแต่งอ่า ส่วนท้ายนะตัวนี้นะอ่าเป็นแบบท่อคู่นะครับ เดี๋ยวคันต่อไปเราไปดูคันนี้ก็พิเศษนะครับ ไม่ติดชุดแต่งนะ คันที่สามไม่ติดชุดแต่งนะ ผมบอกก่อนเลยวันนี้ผมจะไปเร็วๆ ไม่ได้เจาะลึกมากนะครับ รถมันสี่คันนะ อ่ะ มาคันที่สามคันนี้ไม่ติดชุดแต่ง แต่พ่นสีเต็มระบบเลยครับ พ่นสีเต็มระบบเลย พ่นสีทุกจุดเลย พ่นสีเฉพาะงานพ่นสีคันนี้ก็ปาเข้าไป สองหมื่น แล้วครับ นี่โลโก้ฝากระโปรงนะครับ คันนี้เป็นรุ่น จี ที Plus ราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท สีขาวนะ นี่พ่นกระจังหน้า นี่พ่นคิ้ว อ่า กันชนหน้า นั่น พ่น อ่า ตัวเขาเรียกว่าใต้กัน ใต้กันชนด้านหน้า ด้านหลัง พ่นหมดเลยครับ ล้อก็พ่นครับ ตัวนี้พ่นทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานพ่นสีทั้งหมดเลยนะ ผมบอกก่อนเลยว่า อันเนี้ยไม่มีชุดแต่งเลยนะ นะ กระจังหน้านี่พ่นล้อนะครับ ของเดิมเป็นสีทูโทนนะครับ ในรุ่นนี้นะ อันนี้ก็ทำการพ่นไปเป็นสีเดียวกับ Elite เลยนะครับ หูกระจก อ่า หูกระจกก็พ่นสีเข้าไปนะครับ ของเดิมเป็นโครเมียมนะ อย่างที่รู้ๆกัน ตัวของเสา A นะครับ ตำแหน่งเสา A นะ จุดยอดฮิตเลยตัวนี้ก็พ่นปกติเลยนะครับ อ่า ของที่เราจะมีทั้งแรปสติกเกอร์และพ่นนะ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการแบบพ่นเราก็พ่นให้ งบประมาณการพ่นคันนี้ สองหมื่น บาทนะครับ พ่นแบบนี้เลยนะ งานอย่างดีนะครับ จากสุธรมอเตอร์นะครับ อันนี้พ่นสีนะ มีการรับประกันจากบริษัทเรียบร้อยนะครับ ออกรถกับสุธรสบายใจได้ครับ มีอู่สี มีศูนย์ซ่อมประกันอะไรทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มือจับก็พ่นสีนะครับ เราติดเบ้ากันรอยของแท้แบบเคปล่าเข้าไปด้วยนะครับ อ่า ตัวพวกนี้ครับ คือเหมือนที่บอกแหละว่าจริงๆอยู่ที่การคุยการตกลงกัน อันนี้ผมตกลงกับลูกค้าว่าเป็นงานพ่นสีทั้งหมดเลยนะครับ นี่ล้อก็พ่นด้วยนะครับ จริงๆอยู่ที่ความต้องการเลยแหละ เราเป็นเซลล์เราสามารถอ่ะคุยได้ลูกค้าชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับ คุยกันได้พี่คุยเหมือนเพื่อนเลยพี่ <laughs> นะ ตัวนี้ฝาท้ายนะครับ ตรงคิ้วฝาท้ายนะ แล้วก็ตัวของอ่าใต้กันชนหลังนะครับ เราก็ทำการพ่นสีนะ สปอยเลอร์ก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้พ่นไปเป็นสีดำเหมือนกันนะ สำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งรถคันนี้ไปอ่ะเน้นเสียแค่การพ่นสีอย่างเดียวไม่มีชุดแต่งนะครับ ก็สวยก็เท่เหมือนกันครับนะ เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายคันนี้แหละแจ่มแมวแวววับเลยครับ อ่ะคันที่สี่ของเรานะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นงานแรปสติกเกอร์นะ จะมีพ่นสีแค่จุดเดียวคือล้อเท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นโลโก้ PajeroSport นะครับ จะมีการแรปสติกเกอร์ก็คือกระจังหน้านะครับ ทุกชิ้นเหมือนกัน คันนี้แรปทุกชิ้นเหมือนกันนะ นี่โคมไฟหน้าแรปสีชานะครับ ตัวตำแหน่งของไฟตัดหมอกที่กันชนอะไรพวกนี้แรปสีชานะครับ นะตัวคิ้วกันชนหน้า wrap สีชาตัวนี้ชุดแต่ง Sport Rider M นะครับตัวนี้ก็ติดชุดแต่งชุดใหญ่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะมีคิ้วล้อมีชุดแต่งหน้าชุดแต่งหลังมีกาบกาบข้างประตูอะไรพวกนี้มีครบหมดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ Sport Rider M นะครับก็ติดไปนะครับก็มีคิ้วล้อนะครับตัวนี้อ่ะ wrap สติกเกอร์ก็คือมี wrap กระจกข้าง wrap ตำแหน่งเสา A ราวหลังคาและหลังคาอะไรพวกนี้ wrap หมดเลยนะสำหรับคันนี้ขอแจ้งก่อนว่าเป็นรุ่น จี ที Premium นะครับ อ่าเนี่ย wrap หมดเลยสปอยเลอร์อะไรพวกนี้นะครับทำการ wrap สติกเกอร์หมดเลยนะมือจับอย่างเดียวนะครับคันนี้ไม่ได้ wrap เข้าไปนะลูกค้ามีความประสงค์จะให้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับก็ติดนะครับตัวนี้ก็กาบข้างอ่า กาบข้าง ตัวของกาบข้างประตูนะครับคิ้วล้อนะ นี่ตัวนี้สเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ตัวของคิ้วฝาท้ายนะครับสโลโก้ตรงฝาท้ายก็ติดด้วยนะครับเอาง่ายๆเลยว่าคันนี้ค่อนข้างตกแต่งครบชุดใหญ่เลยครับ นี่หลังคางาน wrap นะดูได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันนะกับน็อตช่วงท้ายคลิปนะเดี๋ยวน็อตจะมีฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะนี่รถของเราทั้งสี่คันนะได้ทำการส่งมอบวันเดียวกันหมดเลยครับทั้งสี่คันนี้นะผมก็ได้โอกาสอัดคลิปทีเดียวกันเลย เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปกันไปแล้วรู้สึกยังไงชอบคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามหรือคันที่สี่สามารถคอมเมนต์มาบอกกันบ้างก็ได้นะครับสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วยังไม่ซื้อรถก็สามารถทักมาหาแคมเปญมาสอบถามกันได้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วอยากสอบถามราคาอุปกรณ์ตกแต่งก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะออกรถที่ไหนมาพี่คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมตอบให้นะถ้าผมไม่สะดวกตอบในคอมเมนต์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะพี่ทักไลน์มาเลยนะครับมาสอบถามนะว่าเฮ้ยอันนี้ติดเท่าไหร่เท่าไหร่มาจาก YouTube ไอ้ผมดูคุณน็อตมาจาก YouTube อะไรเงี้ยครับบอกได้นะและที่สำคัญเลยน็อตจะบอกว่าช่วงนี้ เทศกาลโควิดมาอีกแล้วครับพี่เพราะฉะนั้นคือฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะผมก็ทำงานหนึ่งวันครับได้หยุดสามวันเพราะฉะนั้นคือมีเวลาว่างที่จะเสนอราคาให้ทุกคนเลยนะใครต้องการแคมเปญอะไรทักมาหาได้นะและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมมีความภาคภูมิใจบ้างครับตอนนี้ก็คือยอดคนดูนะครับคนติดตามสามร้อยกว่าคนแล้วนะครับโอ้ยรู้สึกดีใจเกินคาดนะครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใคร ชื่นชอบรถไฟฟ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะ Outlander พี เอช อี วี มาแน่นอน มาแน่นอน คลิปหน้า Outlander พี เอช อี วี เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้น็อตขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะ ใครชื่นชอบ ใครชอบรถ สนใจอยากซื้อรถกับน็อตโทรหาน็อตได้เลยเบอร์โทรอยู่นี่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ใครที่พยายามจะแบบว่าเหมือนกับว่า เฮ้ย อยากรู้ข้อมูลอะไรอย่างนี้ หรืออะไรอย่างนี้ก็ทักหาได้นะ หรือใครยังใช้ระบบอะไรไม่เป็น ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ตรงนี้ผม ยินดีที่จะบริการทุกๆคนเลยดีกว่า ไม่ว่าพี่จะซื้อรถไปแล้ว หรือพี่ยังไม่ซื้อรถนะ ผมพร้อมอ่าเต็มใจที่จะบริการนะพี่เอาพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะ เอาง่ายๆว่าวันนี้พอหอมปากหอมคอ ผมคิดว่า สี่ คันเนี้ยสำหรับหลายๆท่านที่ได้ดูนะ ก็อาจจะชื่นชอบกันบ้างแหละ มันต้องมีสักคันแหละที่เราชอบแนวนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ขอบคุณครับ